ดินเราก็ผสมไว้แบบนี้ครับมีทั้งอาจจะมีก้อนบ้างอะไรบ้างนะครับแต่แตกออกมาแล้วรับรองว่าเป็นเนื้อดินที่เหมาะกับการปลูกทุเรียนทั้งหมดนะครับกระสอบหนึ่งประมาณสามสิบโลนะครับเราขายเจ็ดสิบบาทนะครับ
พี่นัทคะดินปลูกส่งแบบไหนบ้างนะคะ
ก็ส่งมีแต่รถขนส่งอย่างเดียวครับไม่มีส่งไปรษณีย์ครับผมเพราะว่าไม่คุ้มค่า
พี่นัทคะไซส์แบบนี้มีส่งต่างจังหวัดแบบไหนบ้างนะคะ
ไซส์แบบนี้ส่งกงไปรษณีย์ได้นะครับหนึ่งกงใส่ได้ห้าสิบต้นค่าส่งก็ครั้งละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรับของที่ไปรษณีย์นะครับผมไม่มีการส่งแบบกล่องกระดาษใดๆนะครับเพราะว่าเท่าที่เคยส่งมานะครับทุเรียนค่อนข้างจะช้ำนะครับเสียหายยาการฉีดยังไงการดูแลนะครับท่านโทรมาสอบถามเราได้อย่างเช่น ครั้งแรกนะครับควรฉีดยาก็ตั้งแต่ระยะนี้นะครับหางปลาทูเลยนะครับก็ป้องกันเพลี้ยไฟหนอนแมลงนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นเหี่ยวข้างในอย่างนี้ครับ ขาดการฉีดยา ฉีดยาป้องกันคือเชื้อเริ่มมาแล้วครับอันนี้ก็มันสามารถไปอยู่ติดกับใครเวลาเราตั้งมันติดกับต้นนี้ใบนี้ก็จะลามลามลามไปเรื่อยครับสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับผมครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับ หนามดำเสริมรากสวยๆนะครับแล้วก็สวยน้อยหน่อยนะครับเหลือคัดจากต้นใหญ่นะครับผมก็จะมีมาแบ่งให้พี่ๆดังนี้นะครับนี่นะครับต้นไม้ปักหนึ่งเมตรนะครับทุกต้นนะครับยอดสูงกว่าไม้ปักนะครับมาเลือกเอาเสริมรากแบบนี้นะครับแข็งแรงนะครับสองรากอย่างนี้ครับ ติดแล้วนะครับสามารถเอาไปปลูกได้เลยนะครับไม่ต้องทำร่มก็ได้หน้านี้นะครับต้นละสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นน้องครับไซส์รองนะครับเหลือจากรุ่นพี่นะครับเหลือสองร้อยยี่สิบครับผม ตามนี้เลยนะครับ ไม้ตัวนี้ก็เป็นไม้เลี้ยงแดดมานะครับเราก็เอามาเข้าร่มนะครับสังเกตดูได้นะครับใบก็จะมันๆเงาๆเหลืองๆ สีอ่อนๆหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ใน กลางแจ้งมาแต่ตอนนี้เราเอามาเข้าสแลนนะครับเพื่อมาเข้าหน้าร้านเดี๋ยวใบเขาก็จะเขียวขึ้นหน่อยนึงนะครับผม ไม้ตัวนี้เอาไปปลูกนะครับประมาณสามปีครึ่งนะครับไม่เกินสี่ปีนะครับก็จะเริ่มเก็บผลผลิตขายได้ ความน่าสนใจของหนามดำในปีนี้นะครับก็คือ เท่าที่ลูกค้าหรือหลายๆคนได้ลองชิมมานะครับก็มีการเริ่มปลูกกันพอสมควรเนื่องจากว่าเนื้อนะครับเหนียวเนื้อเหนียวนะครับไม่เละ ไม่เละง่าย ถึงเนื้อเขาจะนิ่มนะครับแต่เขามีความเหนียวความเป็นครีมมี่นะครับกินอร่อยตลาดของต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศจีน บ้านเรานะครับเปิดรับซื้อลงนะครับสี่ร้อยบาทสามร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับผมตัวนี้ก็เป็นพันธุ์ที่ดูแลง่ายอีกตัวหนึ่งแล้วก็ลูกดกนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นต้นเล็กนะครับใครสนใจก็มาเอาได้นะครับไม้ ต้นเล็กมีเจ็ดสิบบาทกับแปดสิบบาทนะครับถุงหล่อแต่ว่าไม่เสริมรากครับผม ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นพันธุ์หนามดำนะครับเปลี่ยนถุงแล้วนะครับก็มาแบ่งกันที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทครับ หนามดำ ครับต้นก็สวยใช้ได้อยู่ครับนะครับ ร้อยเดียวนะครับมารับเองนะครับผม ก็หมอนทองเป็นกิ่งกระโดงนะครับ แต่ว่าเป็นกิ่งเล็กแบบนี้นะครับ เปลี่ยนถุงแล้วนะเป็นถุงเบอร์เก้าอันนี้ก็คิดไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ หมอนทองกิ่งกระโดงนะครับ แล้วก็อีก หนึ่งตัวนะครับ เป็นไม้เสริมรากนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นก็เป็นพุ่มดีครับ แต่ว่าไม้ตัวนี้เพิ่งทำได้แค่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ต้องรออีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ ถึงจะปลูกได้ครับ สามารถเอาไปเลี้ยงไว้ก่อนได้ แล้วก็จะมีกิ่งกระโดงนะครับ ต้นเล็กนะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ เดี๋ยวไปชมทางด้านโน้นครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์เม็ดในเยปางนะครับ หรือ อ่านกกระจิบนะครับ เป็นทุเรียนที่เนื้อ หวานมันละมุนนะครับ ตัวนี้ก็ลูกไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นที่นิยมของลูกค้าที่ได้ชิมนะครับ ต้นขนาดนี้นะครับ สามร้อยบาทครับผม นี่ก็มีจำนวนจำกัดมีไม่เยอะครับ มีสักห้าสิบต้นครับ อันนี้ก็มาถึงหมอนทองสวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ไม้รากยังไม่ขดนะครับ กิ่งก็ กระโดงล้วนๆ แตกยอดดีนะครับ ไม้แบบนี้นะครับ ท่านซื้อไปเอาไปตั้งแค่ยอดนี้ แตกเป็นใบแก่นะครับ แล้วปลูกนะครับ รับรองว่าโตแน่นอนนะครับ ตัวนี้การดูแลก็ปกติของทุเรียนทั่วไปเลยนะครับ มีการฉีดยาอาทิตย์หนึ่งหรือสิบวันครั้งรักษาใบอ่อนป้องกันเพลี้ยหนอนแมลงแล้วก็เชื้อรานะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จัดโปรโมชั่นนะครับ แค่เดือนนี้นะครับ อ่า ไม่ใช่เดือนนี้เดือนนี้หมดละแค่เดือนเก้านะครับ เดือนเก้าร้อยสามสิบบาทนะครับ ผมใครมาก่อนเลือกก่อนเลยนะครับ ไม้สวยๆ แบบนี้เลยนะครับผม
พี่นัทคะไซส์แบบนี้มีส่งต่างจังหวัดแบบไหนบ้างนะคะ
ไซส์แบบนี้ส่งกงไปรษณีย์ได้นะครับหนึ่งกงใส่ได้ห้าสิบต้น ค่าส่งก็ครั้งละพันเจ็ดร้อยบาท รับของที่ไปรษณีย์นะครับผม แล้วก็ ถ้าเป็นไม้เสริมรากสองร้อยห้าสิบบาท หรือไซส์สามร้อยบาทใส่ได้ครั้งหนึ่งยี่สิบห้าต้น ค่าส่งเท่ากัน รับของไปรษณีย์เหมือนกัน ครับ ไม่มีการส่งแบบกล่องกระดาษใดๆนะครับ เพราะว่าเท่าที่เคยส่งมานะครับ ทุเรียนค่อนข้างจะช้ำนะครับ เสียหายลูกค้าเอาไปปลูกก็จะไม่ค่อยโตนะครับ เราก็เลยตัดการส่งกล่องไปนะครับผม
พี่นัทคะสำหรับท่านที่จะมารับเองเตรียมอะไรบ้างนะคะ
เตรียมสแลนเตรียม ผ้าสำลีถ้าท่าน ใช้เยอะนะครับ แต่ถ้าท่านใช้น้อยนะครับ ใส่ในหลังรถได้อะไรได้ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมา ของเรามีให้นะครับผม
รถเก๋ง ขนได้ไหมคะ
ใช่ รถเก๋งก็ขนได้ครับสี่สิบต้นสามสิบต้น แล้วแต่ช่องว่างของสัมภาระของท่านนะครับ
ค่ะ
ว่ารถขนาดไหนมีอะไรมาบ้างมีมากี่คนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับ ไม้ตัวนี้เอาไปปลูกนะครับ ก็อยู่ประมาณสี่ปีครึ่งนะครับ ถึงจะไว้ลูกได้สี่ปีก็อยู่ที่ฝีมือของท่านแล้วว่าจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้ ครับผมถ้าใครซื้อไซส์นี้หนึ่งร้อยต้นนะครับ เราก็แถมปุ๋ยอินทรีย์ให้หนึ่งกระสอบนะครับ ให้ท่านเอาไปลองใช้ดูว่าเอาไปใช้แล้วมันจะเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินของท่าน มันจะช่วยส่งเสริม การเจริญเติบโตของทุเรียนท่านได้ไวขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าทุเรียนของท่านจะโตเหมือนของเราพืชปานนะครับ เพราะว่า แต่ละพื้นที่ดินของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เผื่อท่านใดนะครับที่อยากได้ ตัวรองก้นหลุม ตัว ยาป้องกันเพลี้ยป้องกันหนอนป้องกันแมลงนะครับ เราก็มีของร้านน้องชายนะครับ ที่จะเอามาจำหน่ายไว้ให้เอามาให้ท่านได้ หรือจะให้ท่านไปซื้อที่ร้านเลยก็ได้นะครับ ยาการฉีดยังไงการดูแลนะครับ ท่านโทรมาสอบถามเราได้ อย่างเช่น ครั้งแรกนะครับ ควรฉีดยาก็ตั้งแต่ระยะนี้นะครับ หางปลาทูเลยนะครับ ก็ป้องกันเพลี้ยไฟหนอนแมลงนะครับ ผมอีกหน่อยนึงเว้นไป เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ก็จะเป็นระยะแบบนี้ครับ ใบจะเริ่มกลางเรียกฝักดาบครับ นี่ก็จะมีเพลี้ยครับเข้าไปซุกตามนี้ เช่นเพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ ตามด้วยเพลี้ยจักจั่นนะครับ กลุ่มยาที่ฉีดนะครับ จะเป็นกลุ่มอะมิดาคลอพริดนะครับ ไทอะมีท็อกแซมนะครับ โอเมโทเอตนะครับ บูโพเฟซินนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใบก็จะกลางเพฉลาดนะครับ ตอนนั้นจะเหลือแค่เพลี้ยจักจั่นกับแมงปีกแข็งเป็นหลักนะครับ ก็ใช้ยาตัวเดิม พอหลังจากนั้นนะครับ อีกประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนถึงเดือนครึ่ง แล้วแต่ใครทำใบให้ปุ๋ยให้ยังไง ใบแก่แบบนี้นะครับ ทั้งต้นหรือใบแก่ดำนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ ใบแก่แบบนี้ครับ ใบแก่แบบนี้จะมีไรแดงมารบกวนนะครับ ถ้าเป็นจังหวะที่เขามีตัวอยู่ ก็จะใช้สารไพริดาเบน หรือสไปโดไดโคเฟนนะครับ ฉีดสองครั้งนะครับ ห่างกัน ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ก็จะครบรอบวงจรของ แมลง ส่วนทุกครั้งของการฉีดยาก็ควรผสมยาเชื้อราไปด้วยเลย เช่นฟังคูลาน คาเบนดาซิมนะครับ เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ฉีด พ่นใส่ไปรวมกัน โดยเฉพาะช่วงที่ฟ้าปิด อากาศอบอ้าว ฝนตกบ่อยๆ ชื้นแฉะนะครับ ระยะนี้นะครับ ควรจะใส่ยาเชื้อราหรือฉีดยาป้องกันเชื้อราให้ถี่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ไม่ควรทิ้งห่าง เพราะถ้าเราไม่ฉีดให้บ่อยขึ้น เดี๋ยวผมเห็นนะครับ ราใบติดเป็นยังไงอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้นะครับ จะเป็นเขาเรียกว่าราใบติดนะครับ ผมนี่ครับ มันจะเป็นเหี่ยวข้างในอย่างนี้ครับ ขาดการฉีดยา ฉีดยาป้องกันคือเชื้อเริ่มมาแล้วครับ อันนี้ก็มันสามารถไปอยู่ติดกับใครเวลาเราตั้ง มันติดกับต้นนี้ ใบนี้ก็จะลามลามลามไปเรื่อย
อ๋อ
ครับ ยาที่ควบคุมได้ดีตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อฟังกูรานก็ใช้ได้นะครับ หรือจะเป็นไดซิบวกโพพิโคนาโซลก็ใช้ได้ครับผม
ที่มาของชื่อใบติดก็คืออยู่ใกล้ใครก็ติดไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม ท่านใดนะครับที่ซื้อทุเรียนไปนะครับ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม แล้วก็จังหวะที่เอาไปปลูก ถ้าไม่มีดินที่ดีนะครับ ซื้อดินเราไปได้นะครับ ดินเราก็ผสมไว้แบบนี้ครับ มีทั้งอาจจะมีก้อนบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่แตกออกมาแล้วรับรองว่าเป็นเนื้อดินที่เหมาะกับการปลูกทุเรียนทั้งหมดนะครับ อันนี้เราก็ผสมไว้เสร็จแล้ว ส่วนที่ผสมแล้วนะครับ ขนย้ายไปยังไงนะครับ อันนี้ก็คือการขนย้ายนะครับ ถ้ามีเวลารอเราได้ก็ใส่กระสอบแบบนี้ให้นะครับ กระสอบหนึ่งประมาณสามสิบโลนะครับ เราขายเจ็ดสิบบาทนะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับ ตั้งแต่ให้หมดฝนนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราทำสูตรใหม่ขึ้นมานะครับ สูตรใหม่นะครับ จะมี ความสมบูรณ์พร้อมมากกว่าตัวนี้นะครับ ต้องรออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เปียกแฉะเหลือเกินทำยากมากนะครับ ผมก็อาจจะทำให้ ต้นทุนอาจจะเพิ่มกว่านี้นิดนึงนะครับไม่เพิ่มเยอะครับแต่รับรองว่าท่านเอาไปปลูกแล้ว ได้ผลดีแน่นอนนะครับผมส่วนใครจะดีมากดีน้อยขึ้นอยู่กับความเข้าใจนะครับในการดูแลของท่านนะครับถ้าไม่เข้าใจนะครับมาศึกษาจากเราไปได้นะครับผมดินของเราก็มีวิธีการใช้ง่ายนะครับ เทใส่อ่างเทใส่วงปูน สามารถปลูกทุเรียนได้เลยแต่อยากให้โตดีกว่านั้นท่านก็พรวนดินของท่านเอาผสมกับดินของเราก่อนนะครับทำให้สูงประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เซนแล้วก็เอาวงซีเมนต์วางหรือจะท่านจะไปปลูกในหลุมไปคลุกกับดินของท่านแล้วปลูกเลยก็ได้เหมือนกันนะครับผม
พี่นัทคะดินปลูกส่งแบบไหนบ้างนะคะ
ก็ส่งมีแต่รถขนส่งอย่างเดียวครับไม่มีส่งไปรษณีย์ครับผมเพราะว่าไม่คุ้มค่า
ถ้าเกิดว่าใครมีรถอยู่แล้วแบบมาตักเอาแบบยังไม่บรรจุถุงได้ไหมคะ
อ่าได้ครับมาตักเอาไปเลยครับ big bag หนึ่งมีตั้งแต่ big bag ละพันแปดถึงสองพันนะครับขึ้นอยู่กับการใส่น้ำหนักมีตั้งแต่เก้าร้อยกิโลถึง
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย กิโลครับว่าท่านจะได้แบบไหนนะครับตามความสะดวกของท่านเลยนะครับผมผมถ้าใครต้องการต้นพันธุ์หรือว่าต้องการดินต้องการยาต้องการปุ๋ยการดูแลเกี่ยวกับทุเรียนนะครับโทรมาสอบถามผมก็เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ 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 นะครับ หรือไม่ก็เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก สอง หก เก้า แปด หก ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับ สวนพลอยสุวรรณพันไม้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าทับหนึ่ง หมู่เจ็ด ตำบลโค้งไม้ลาย อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้